เดี๋ยวนั่งรอนะ
คืออย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ จะไม่มีใครมานั่งแทนน้องจริงๆหรอ คือพูดมาสักพักแล้วอ่ะ เจ็บคออยู่นะ สวัสดีแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับผมทั้ง สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คนนะครับที่ดูอยู่ตอนนี้เหลือ เก้าสิบสอง แล้วนะครับผมที่ยังดูมานั่งดูผมไลฟ์อยู่ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผม
เราอยากรู้อะไร วันนั้นทำไมนะ
น่าเกินไปแล้วเว้ย
พี่วอวันนั้นธนาคารโทรมาหาพี่วอ
ฮะ
มีหนึ่งล้านยังไง
ยัง
เออผมก็ยังไม่มี
แค่เนี้ย
ธนาคารทำไมนะ
มันซ้ำแล้วเพิ่งเล่นไป
วอยังไม่เล่น
เฮ้ยเล่นอีกฮาฮาอีกเล่นคนคนเนี้ยเล่นสิบรอบก็ฮาสิบรอบผมบอกเลย
หาอีก มีหนึ่งล้านหรือยังครับ มีหนึ่งล้านยัง หนึ่งล้านมีหรือยัง
ไม่มี
อ่ะผมก็ไม่มี
ไม่ผมว่าคุณมีหนึ่งล้าน
ไหน
มีหนึ่งล้านประมาณนี้
อ่ะ
เล่นเหรอ
ตอนนี้ โยกให้กับเป็นช่วงหยิ่นวอร์นะครับผม
อะไร
ก็
เติมแล้ว
เติมแล้วเติมแล้วไม่มีแล้ว
เติมแล้วอย่ามา
ฝากให้แบบเด็ก
อ่ะคุณวอล line code ก่อน
ให้เด็กรุ่นใหม่มันได้ฉาย
ไม่ไม่คุณคุณต้องสอนมุกคุณต้องสอนมุก
เออคุณสอนมุกผมหน่อย
อ่ะสอนมุกให้หยิ่นวอ
ไม่ได้ไปสักที
คุณสอนมุกให้หยิ่นวอหน่อย
วันนั้นครับ
ทำไมฮะ
วันนี้หลวม
ไม่ตายแล้ว
ไม่ใช่กางเกงไอ้บ้า
โอ้โหดู
เป็นไงมุกเนี้ยเป็นไงวันนั้นครับวันนี้หลวม
โอ้ผมไม่ได้ยินมาประมาณสี่ปีแล้ว
อ่ะงั้นออกเลยคนเขาจะเล่นมุกกันออกเลย
หล่อด้วยตลกด้วย
เดี๋ยวรอ
อันนี้ครับ
อะไรแป๊บนึงอะครับ
เจ็บคอแล้วอ่ะ
อันนี้กาแฟเหรอ
ใช่เตรียมไว้แล้ว
อ่าต้องบอกเลย
จำได้
ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยทานเป็นประจำ
หมายถึง
น้ำอเมซอนครับเฮ้เฮ้
เดี๋ยวรอสักครู่ อ่ะ line code line code เร็ว line code
อ่ะนั่ง
วันนั้นครับ
ทำไมฮะ
วันนี้พักก่อนมุกเลย
เฮ้ยมันซ้ำกัน
คือวันนั้นครับ
ทำไมฮะ
มึงรีบชงแบบว่า
เออโอเคโอเคเอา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 
ลุ้นมาก ผมบอกเลยว่าคนรู้จักผมอะ เล่นมุกนี้ไปยังติดหนี้ธนาคาร
ยังยังไม่มีใครเล่น
ยัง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 
ไม่มีใครเล่น
ยังยัง
เออยัง
เลย
ยังไม่เคยเล่น
ไม่เล่น
น่าจะเล่นแล้วแหละ
ยัง
ถ้ามันบัฟมาสามคนแบบนี้เล่นแล้วอะเล่นกันแล้วแอป
ยังยังจริง
ยังไม่เล่นอ่ะลองลองฉันอยากรู้
วันนั้นอะเพื่อนที่รู้จักเป็นหนี้ธนาคารอยู่สองร้อยล้าน
โหสองร้อยล้านเลยนะ
โอ้เยอะมากเลยนะ
เออถือแบบนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวเชียวแบบว่านอนไม่หลับมาสิบคืนอะ
เยอะนะ อ่า อ่าใช่
ถึงวันนั้นนายธนาคารโทรมาตามให้จ่าย
โอ้โหตาย ทำไงอ่ะ
ไม่รู้จะทำไงไม่รู้จะทำยังไงกันเลย
แล้วมีเงิน จะจะมีเงินจ่ายเหรอมันเยอะมากเลยเออ
เออมันเยอะเออ
สองร้อยล้านอะเมื่อกี้กูบอกสองหรือสามนะ
สอง
สอง
อ๋อสอง
อ่ะสองร้อย
ทำไม่ได้เลยแบบไม่รู้นอนไม่หลับ
เออมันเยอะมากนะครับ
เมียเมียโทรไปคุยกับนายธนาคารว่า
อ่า
วันนั้นน่ะ ไม่จ่ายหรอก
เฮ้ย
เออไม่จ่าย
แฟนฉันน่ะไม่จ่ายคุณหรอกนะ
เออ
ทันใดนั้นน่ะแฟนเขานอนหลับ
เฮ้ย
เออสบายแล้วทีนี้
สบายแหละเนี่ยแต่นายธนาคารนอนไม่หลับ
เอาตายแล้วตายธนาคาร
เฮ้ยไม่ไม่แล้วธนาคารธนาคารอะไร
อย่าพูดชื่อเลย
ค่ะเนี่ยคือตายนะนี่คือโดนไล่ออกคณะนะ คือคือกองกำลังจะส่งแล้วปุ่งโป้งแล้วเนี่ย
ไม่ไม่มันต้องเล่นอย่างนี้เลยแบบไม่ไม่มีใครหาแล้ว แล้วธนาคารอะไร
กองส่งแล้วอ่ะปุ้งป้าโป่งโป่งแล้วอ่ะ
ธนาคารไทย
อืม
ไปไหนนะไปธนาคารเหรอ
ไทย
<laughs> อยากอยากเล่นด้วยละอยากเล่นด้วย
เอา มาหนึ่งตับยังไง
วันหนึ่งครับผมไปธนาคาร
เจ็บคอแล้วอ่ะ
วันหนึ่งผมมันอ่ะยังไงว่าไง
ขอพักก่อนได้ไหม
ผมไป
พี่วอ
ผมไปถามนายธนาคาร
เจ็บคอ
ไม่ไม่ไม่
ว่า
ไม่ไม่มีคุณแล้วผมใจไม่ค่อยดีในไลฟ์อ่ะมันมันจะไม่ฮามันจะก่อย
จริง อันนี้คือ top เลยนะ
อ่า
ตัว top comedy เลย
ชื่อเสียงอะไรขอหนึ่งตับ
มุกสุดท้ายอ่ะมุกสุดท้ายก่อนปิดรอดู
เรื่องชื่อเสียงนี่อย่าให้คุยผมบอกเลยอย่าให้คุยคุยกันทั้งวันก็ไม่หมด
มันมาแล้ว
ทำไมอ่ะ
อ่ะเริ่ม
วันนั้นผมไปมีเรื่อง
เฮ้ย
เออที่ร้านเหล้าเลยมีเรื่องกันนี่แหละมองหน้ากันโต๊ะข้าง ไอ้พวกนั้นมาสิบกว่าคนผมมากันสองคน
อ่ะ
ทำเป็นซ่าทำเป็นเก่าไงพูดข่มผมบอกได้แป๊บเดียวเดี๋ยวโทรตามเพื่อน
ร้านร้านข้าวต้ม
ไม่ต้องพูด
ร้านข้าวต้ม
ไม่ต้องพูด
เมื่อกี้เขาบอกร้านเหล้า
เออไม่เป็นไร
ไม่ขายข้าวต้มด้วย
เออเอาไปข้าวต้มด้วยก็ได้ครับผมนั่นแหละครับผม
กินไปเท่านั้นแหละสองสามแก้ว
อะไรใครขาขายข้าวต้มเป็น
ต่อเขาเขาบอกเลย
เฮ้ยคุณมาขาดอะไรผมเนี่ย
สั่งเพิ่ม วันวันนั้นน่ะมีเพื่อนคนหนึ่งเลี้ยง
อ่ะ
ต่ออุ้ยหล่อหาแล้ว
เราหาแล้วเร็ว
ขัดอ่ะคือมันแบบโบ๊ะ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 
เร็ว
มันจะถึงอยู่แล้วนะมันจะถึงอยู่แล้วนะ
เล่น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 
อ่ะเร็วเร็ว
โดนขัด
ต่อ
กูให้
ต่อต่อเลย
กูให้ย้อนกลับไปร้านเหล้าที่มีข้าวต้มด้วยอ่ะร้านเหล้าที่มีขายข้าวต้มด้วย
ย้อนกลับไปไหน เอาวันนั้นผมไป นั่งร้านข้าวต้มกับเพื่อนนะสองคนสามคน
อ่ะ
แล้วพอดีคำนี้เขามีอ่าขายที่ว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย
อ่ะ
อืม
ก็กินกันกึ่มกึ่ม
แอลกอฮอ
กึ่มกึ่มพอสมควรเลย ยังไม่หายัง
รอก่อนรอก่อนรออีกสักแป๊บนึงดิจะถึงแล้ว เขาจะถึงแล้วอ่ะมา
โอเคโอเค
ดูดิดูไว้คนแบบนี้อย่าไปสนับสนุน ขัดผมตลอด
มันยังไม่ใช่มุกมันยังไม่ใช่มุก
ยังไม่มุกเออเวลาขำแล้วคือรู้ว่าเป็นหน้าม้ามันต้องขำต้องอะไรแบบ
เอาใหม่
มันต้องมีจังหวะเข้าใจไหมเออ
จ้างมาแล้วอ่ะจ้างมาแล้วก็ต้องค่อยๆขับ
อ่าต่อต่อต่อ
วันนั้นผมก็ไปกินข้าวต้มกันแล้วเขาก็มีขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่แหละก็กินกันแล้วก็กึ่มๆแล้วเริ่มมึนๆเมาๆมองหน้าโต๊ะข้างๆหาเรื่องเลย
อืม
อ่า
มากันเยอะสิบกว่าคนหาเรื่องเราเฮ้ยมองอะไรวะ
เอ้ย เอ้ยแล้วตอนนั้นได้ได้สั่งข้าวต้มปลาปะ
เนี่ย
มีมีข้าวต้มปลาด้วยแล้วก้างติดคอ <coughs> เราไม่ได้แล้วจับเอ้ยไม่ใช่ เออ
<laughs>
อะไรวะ
อันนี้อ่ะอันนี้อ่ะ
ไม่นับถือ
อันนี้ฮะ
อัน
จริงๆเลย
อันนี้ฮะ
นี้อ่ะ อันนี้ชอบ
เอาใหม่เอาใหม่เร็วใกล้จะจบแล้วใกล้จบแล้ว
อ่ะ
มองหน้าเลยหาเรื่องผมเลยมากันสิบคนรู้ว่าผมสู้ไม่ได้บอกได้งั้นแป๊บนึงเดี๋ยวโทรตามเพื่อนก่อนผมโทรตามเพื่อนกิ้งเดียวเพื่อนผมมาหาเห็นหน้าเพื่อนผมไหว้กันทั้งโต๊ะ
เพื่อนมึงเป็นพระอย่างเงี้ย
ไม่กูชมแบบว่าเพื่อนมึงสักมาแบบถือปืนอะไรก็ได้
จบ
คือมาถึงมาถึง
ดักทางอ่ะพี่โอ
เขาเขาปูเขาบอกเขาปูมานานมาก
อ่ะสวัสดีเลยจบ
ครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมกับคณะ EnOfLove Comedy นะครับผมแทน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 
แตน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 
แทนแทน